บ่ทันได้ฮอดบ้านอยู่ทุกคนเลย พาเพิ่นมาแวะซื้อชาไข่มุกแล้วก็สิซื้อ ยา
บ่ซื้อยาให้ไอ้มอม
แก้บิด ให้ไอ้มอมครับก็เลยมาแวะนี่เลยก็เลย ซื้อ ไข่มุกให้เด็กหน่อยกินจักหน่อยหนึ่งเนาะแบบ เด็กหน่อยขี้ดื้อ
ถึงน้อยตาแดดมา
เด็กหน่อยตากแดดมาเบิดมือ อันนี้คือตลาดลาตีของจังหวัดมุกดาหารครับทุกคน สรุปแล้วสิพากันตากฝนเมื่อนี่
แม่
เอาตากฝนเมื่อสันทุกคนเลยไปแล้วไปแล้วไปแล้วทุกคนฝนตกครับเมื่อเจอกันอยู่บ้านไปแล้ว ผู้สาวโทรมาหาครับทุกคน สาวผู้ไทยโทรมาว่ามารับเฮาในเด้ออ้ายเฮาสิไปเล่นน้ำโตอยู่มุกดาหารเฮาสิมาเที่ยวงานแข่งเรือว่าซ่าน ไปรับผู้สาวก่อนครับไปรับผู้สาวกันเด้อ ผู้สาวถ่าอยู่ด่าน มุกดาหารเนาะด่าน ขามไทยลาวเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวไปรับผู้สาวก่อน สาวผู้ไทยโทรมาว่าไปรับเฮาอยู่ด่านเด้อว่าซ่าน ไปรับผู้สาวกันครับจักมาจักสาวเนาะบ่ทันจักอยู่ จักสิมีสาวหยังแหน่มาเนาะทุกคน ติดไฟแดงครับ สามแยกโคกสุวรรณ มาถารับผู้สาวทุกคน ถารับผู้สาวก่อน นี่แหละครับเพิ่นก็สิออกมาฮู้นี่แหละ สองสามสาวซานสิออกมาฮู้นี่แหละทุกคนเนี่ย จักมีไผมาแน่เนาะ มาสามสาวเลยครับมาคนสวยเลยเร็ว บ่อยากได้ซิมอยากได้แต่แฟนบ่ว่าเนี่ย
โดย
ไปแหละครับไปแหละ เมื่อแหละครับ ไปละข้ามทางไปผุนเด้อ เดี๋ยวเขาถามเนี่ยซุมเจ้าถือเพียงมากกระดกกระเดียแท้
เชื่อ
เจ้าสิไป ล่ำมูมาล่ำมูบ่
เชียวหาบ่าวไทยอยู่นี่เลย
หาผู้บ่าวไทยเอาเครื่องมาสู้
โอ้สิใส่กระเป๋าเมื่อเลย โพดโพนักอยู่บ่นี่มีแต่เสื้อผ้าซุมเจ้าบ่
แม่น
อ๋อเจ้าสิไปล่ำอยู่ทางไหนกระดกกระเดียแท้ มาเบิดสามทุกคนเลยไปแล้วครับเดินทาง กลับซะก่อนผู้สาวสิเปื่อยแหละมันฮ้อนถามมาไงบ่ฮะ
อย่าหน่อยนึง
ถามมาไงบ่จ้า
มือจนสั่น
เอามือสั่นหย่อนหยังเบิ่งก็ได้แหละเฮ็ดไทยก็ได้ไทย
มา
ไทย
เอามาหัว
มือกล่องก็ได้มือกล่องกับมือสั่น มาหอดอย่างปลอดภัยเบิดสาม นี่ เป็นยังไงล่ะรสชาติเป็นยังไงพอกินดีบ่ ผู้สาวกำลังเสริมสวยครับเพิ่นสิพากันไปสิไปไสเกาะผู้สาว
ไปหาผู้บ่าว
เดี๋ยวหันหน้ามาใหม่ด้วยสิไปหาไผเกาะ
ไปตลาด
เพิ่นสิไปหาผู้บ่าวเด้อทุกคนเด้อ
บ่ได้ชมซอยวีว
หยอกหยอกหยอกครับสิพากันไปตลาดสิพากันไปซื้อกุ้ง เพิ่นอยากกินตำกุ้งใส่หมักหุ่งแล้วก็ ซื้อปลาหมึกเพิ่นสิอยากกินปลาหมึกดิบอะนะเพิ่นว่าเห็นเขากินในโทรทัศน์แบบ
โอ้ยว้าว
ปลาหมึกดิบนะ ปลาหมึกช็อตนะว่าซั่นก็เลยสิพาเพิ่นไปกินปลาหมึกครับทุกคน
คิโตะวะ
ไปซื้อหมดก็ได้ค่ะ
ไอคิโตะไอคิโตะ
เบิ่งครับมีแต่คนสับๆได้นี่ สับแท้เนาะสาวผู้ไทยเนาะโอ้ยสับอะไร มีแต่คนสับๆอันนั้นนั่น ถุงอันนี้ถุงเงินเพิ่นเด้อครับเพิ่นสิบ่ปาบ่ว่างจักเทื่อได้นี่ถุง แบบไปใส่แล้วก็เอาไปนำ
ผมเพิ่มความงาม มีการเต้นด้วย <laughs> มีการเต้นพร้อม
นี่เด้อกุ้งปลาหมึกพะยากันมาซื้อร้านนี่เด้อมีแต่คนงามๆนั่นนี่โสดอยู่บ่นี่
โหดเลยเนาะ
โสด <laughs> โสดเบิดเลยเด้ออยู่นี่นะมีแต่คนโสดๆได้อนี่นะเจ้าของร้านแฮงโสด นี่ก็คือตลาดพรเพชรครับนั่งรถจักรมาฝนตกทุกคนเลยเห็นบ่ เมื่อจังใดเนาะแบบนี้ จะบ่ได้เลือกเนาะเที่ยวนี่นะเจ้ามากับคนเลือกบ่เจ้าเป็นคนหิวบ่แม่นบ่ เอาไหม
เอาไว้แหละอ้อแน่
นี่ออกออกออกว่าซั่นออกแน่ว่าซั่นเอาแล้วพาเด็กน้อยขี้ดื้อสองคนมารอตลาดบัดนี้เอา จังใดแล้วทุกคนเด้อเบิ่งนำกันนี่แหละเด้อ
กินอิ่มแห้งเนาะ ยังไม่พอนะ คนละ
พาเด็กน้อยขี้ดื้อสองคนมายางตลาดพรเพชร ค่ำนี่มาเที่ยวไทยเป็นเทื่อแรกเด้อทุกคนเลยมาเป็นครั้งแรกมันบ่อีหล่า แล้วก็สิเขินๆเก่งๆนะจักหน่อยบ่คืออยู่บ้านเราเด้อ ถ้าอยู่บ้านเรานี่กระโดดโลดเต้น บรรยากาศในตลาดพรเพชรก็สิประมาณนี้แหละทุกคนเพิ่นสิจัดเป็นระเบียบแล้วก็เพิ่นสิล้างตลาดพร้อมนะเฮาก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นล้างทุกมื้อใดเนาะเพราะว่าเฮาเคย ขายของอยู่นี่เด้อเพิ่นล้างบ่อยคือกันนะพื้นตลาดก็สิสะอาดที่เนาะทุกคน ผู้สาวลงป่าลงดอนมา พาผู้สาวยางตลาดพรเพชร เจ้าได้ยังแน่อะ
มันมีหลายอย่าง
ได้ยังแน่ มียังแน่
มีหัวกระเทียมแล้วก็มักถั่วดินแล้วก็มักเผ็ดแล้วก็ ข้าวปุ้น
เจ้าจะไปเฮ็ดหยัง
ไปตัก
บักฮุงได้หรือยัง
มีแล้วจ้า
โอเคไปครับเดินทางเดินทางพากันไปอันตากฝนต่อเฮ้ยโมแมนไปทางไอ้ฝนเศร้าก่อนจากเมื่อเนาะทุกคนเนาะ นี่นะครับบรรยากาศในตลาดพรเพชรกะของขาของขายก็สิประมาณนี้แหละทุกคนเลยเห็นบอก หลายเลยนะครับแบบ ผักกะสดๆแล้วก็พวกปลาน้ำโค้งก็มีนะ ปลาน้ำโค้งก็หลาย เป็นยังไงครับตลาดบ้านนาย
ม่วน
ให้ละ
ม่วน
มวนห้วยเพิ่นมาเปิดเพลงคือมวน
อ้าวม่วนเนี่ย
แม่นบ่ บรรยากาศนี่แหละครับตลาดบ้านเฮาก็สิประมาณนี้แหละ เห็นบ่เพิ่นสิจัดเป็นล็อกเป็นล็อกแบบนี้แหละ เห็นบ่เลย ฝนเศร้าจังสิพากันเมื่อ สรุปแล้วสิพากันตากฝนเมื่อนี่
แม่
เอาตากฝนเมื่อสันทุกคนเลยไปแล้วไปแล้วไปแล้วทุกคนฝนตกครับเมื่อเจอกันอยู่บ้านไปแล้วพอท่านได้ฮอดบ้านอยู่ทุกคนเลย พาเพิ่นมาแวะซื้อชาไข่มุกแล้วก็สิซื้อ ยา
บอซื้อยาให้ไอ้มอม
แก้บิด ให้มอมครับก็เลยมาแวะนี่เลยก็เลย ซื้อ ไข่มุกให้เล็กหน่อยกินจักหน่อยหนึ่งเนาะแบบ เล็กหน่อยขี้ดื้อ
ถึงน้อยตาแดดมาให้
เล็กหน่อยตากแดดมาเบิดมือ อันนี้คือตลาดลาตีของจังหวัดมุกดาหารครับทุกคน เป็นตลาดกลางคืนเนาะตลาดมืดก็ได้เนาะ ส่วนมากก็ที่เริ่มตั้งตั้งแต่3 โมงเป็นต้นไปนะตลาดนี่ เบื้องหน้าแต่ละคนก็ขู่เด้อ บ่ต้องห่วง
แข็งพ้น
แข่งฝนเปียกมันยอด ไป จู
เอ้า
ลองมือดูสาวผู้ไทย ยกโป้ซื่อๆ
แซ่บ
เสียบลายว่าซั่น อันนี้บ่ทันได้แท่งอันนี้นะ
ยังบ่พร้อมยัง
ยังบ่ทันพร้อมว่าซั่น เดี๋ยวคำๆมื้อหน้าสิพามาเลาะตลาดนี้ด้วยตรงเลย
สบายดีจ้า
สบายสบายบ่ดีจ้า
บัดสิว่าสบายดีจ้าว่าซั่นซุมเพิ่นพากันแกะกุ้งทุกคนเพิ่นอยากกินตำบักหุ่งใส่กุ้งสดนะสิไลนี่เรามักกินกุ้งสดได้แบบโตเติบๆแล้วกัด บึบๆๆคนเดียวแล้วเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อ
สดบัดนี้แหละสดมันกลายเป็นสีส้มค่ะเบิ่ง
โอ้ถ้าเบิ่งเด้อทุกคนเด้อว่าจักสิเป็นจังได
เป็นสีส้มเด้อกุ้งสดบ้านน้องเด้อ
นี่ครับเมนูแบบ สาวผู้ไทยสิเฮ็ดสู่กินน่ะลองเบิ่ง
ครั้งแรกเลยนี่ตำ
ครั้ง
หึ
กุ้ง
แรกในชีวิต
จบดี
แม่น
เคยกินแต่ข้าวตำบ่เคยตำเอง
ถ้าว่า ถ้าว่าตำบักหุ่งนี่ตำตลอดแต่ว่าตำกุ้งเราก็ตำเทื่อเดียว
โอ้เจ้าสิตำกุ้งใส่มะฮุ่งแบบเจ้าสิลองเบิ่งมันบ่แซ่บคือกันแซ่บคือกันลองเบิ่งลองเบิ่ง
ยังบ่ทันกินอ่ะ
แซ่บแซ่บ
เป็นหมู่เด้อ
เอาเลยครับ เป็นจังได ฝีมือตัวเองนะ คือห่องกากรถ
เค็ม
ยังบ่ทันกิน
บ่ทันกินว่าซั่นนี่ครับบรรยากาศแบบบ้านๆคือเก่านี่
อืม
จังได
อืมอืม
แซ่บ
หักเองหมดนะ
โปแถมก้อยอันนี้ก็โปแถมก้อย
แห้วมาเลยเนาะ
หึ
ค่อย
ยังหิว
โทษ
กินตำกุ้งตำบักหุ่งนำกันเด้อทุกคนเด้อมีกุ้งมีปลาหมึกแล้วก็
แซ่นี่แล้วก็แซ่อันนั้น
มีผัก สลัดแล้วก็กินกับ
แก้
สามสาวภูไทครับ
แก้มเอาอ่ะ แก้มันมี
มาเด้อกินนำกัน
กินนำกันเด้อทุกคนเด้อ นี่แหละบรรยากาศแบบบ้านๆครับมื้อแลงกะสิย่างกุ้งย่างหมึกกินเนาะแม่นบ่
แต่
อาหารตอนแรกก็ประมาณนี้แหละครับ
หมาหาย
ทุกคนครับก็มีย่างปลาหมึกเนาะ
ไป
แล้วก็ กุ้งครับแล้วก็นี่แหละครับคนซอยคนหั่นกับบรรยากาศก็สิมืดๆนิดๆนึงเด้อทุกคนเด้อเพราะว่า หลอดไฟเฮาบ่ค่อยหลายปานใดแล้วก็ยามกลางคืนมันมืดครับกล้อง GoPro ก็ สิ มืดเวลาเฮาแสงมันน้อยเนาะทุกคนเนาะ
เอาผ้ามา